มาแล้วถึงแล้วค่ะน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้เป็นน้ำพุที่ทุกคนที่มาที่นี่จะต้องมา ถึงไหมเนี่ย <laughs> มาจับน้ำพุศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ นี่ร้านอาหารผู้คนเขาแบบเขาไปนั่งกินกันเต็มแล้วล่ะ เรานี้แบบ เพิ่งจะออกมาจากที่พัก จริงก็ดีอะเดินมาแบบไม่ไกลอะไรอย่างเงี้ย เคยมาแล้วนานมาก สมัยลูกเด็กๆ นี่มีพิซซ่านี่ Il y a le chalet là-bas. Là. Là. Pizzeria.
Ok, là on est en 18. Et puis l'espèce de truc là, c'est ça.
On va où? Ok.
Très pro.
Très beau. On est déjà venu. Je suis venu deux, trois fois.
Et puis aussi très pro.
C'est tout joli. Ah oui, oui. On marche pas sur le café.
Ouais, je sais. Oui, on sait.
On va manger la fondue. นี่ไงฟองดู
Fais gaffe, fais gaffe.
ฟองดู Gruyère ก็แบบ
Maman, fais gaffe.
อาหารท้องถิ่น เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยใครๆมาก็ต้องถ่ายรูปตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
Là,
เลือกเมนูกินอะไรดี มีฟองดูเยอะแยะเลย โครวองซองก็มี27
Pas de l'eau.
ฟองดูฟองดูฟองดู ก็อาหารกินอะไรดี นี่มีเป็นเมนู 45แล้วก็60 65เครื่องดื่มเห็นมีแชมมีไวน์แล้วก็
Il y a quand même quelque chose spécial.
แชมเปญด้วยจ้าโปรเซกโกก็ ค่ะ เฮ้ยเขามีของหวานด้วยป่ะ ไปถึงของหวานแล้ว <laughs> ของคาวไม่กินเลย
Je sais pas trop quoi manger. Peut-être
ไปเลือกก่อน
Tartare de bœuf.
กินอะไรดี
Canada.
ฟองดู
C'est quelle heure?
คุณสามีก็ไม่อยากกิน
Léo, c'est quelle heure? Tu peux me dire l'heure?
สวัสดีค่ะ มื้อเย็นวันนี้ก็มีหมูแฮมนะคะ กับโรสตี้นะคะ ก็มาถึงแถวนี้ก็กินอาหารสวิตหน่อยนะคะ โรสตี้ก็คืออาหารสวิตนะคะ เป็นมันฝรั่งทำเป็นแบบชิ้นเล็กๆทอด ก็
Chaud, chaud, souffle.
อร่อย
نغير له هنا
มันจะแฮม
والهاي
เคยไปกินแบบโรสตี้แล้วแบบเขามีใส่ไข่ดาวข้างบนอะก็มีนะ
ولا ناخذ غرفة خلاص هنا
อันนี้ไม่มี ไม่รู้หรือเราอาจจะไม่ได้สั่ง ก็กินแฮมนะจริงก็อยากกินฟองดูเหมือนกันนะ สามีบอกฤดูร้อนกินแล้วมันแบบมันจะร้อนไปปะเดี๋ยวมันแบบอืดอะไรเงี้ย นี่เราก็กินอาหารสวีทแล้วมันเขาให้นี่ด้วยมัสตาร์ดโตมี่อร่อย ก็ไส้กรอกมะเขือเทศมื้อเย็นนะคะ วันศุกร์ที่ 23 กรกฎาคม 2564 นะคะไปแล้วเดี๋ยวรีบไปกิน สามีชอบบ่นถ่ายคลิปอยู่ได้เลย
الجبونية. شيء مرة شيء.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาเที่ยวขึ้นกระเช้ามาบนภูเขาอีกแล้วนะคะ ภูเขานี้ชื่อโมเลซงนะคะ ที่สวิตนี่แหละค่ะ แถวแถวเมือง Gruyères ค่ะ ก็ขับรถมาอีกแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วนะ เนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นมา ตรงนั้นมีร้านอาหารด้วย อาจจะนี่ก็ใกล้เที่ยงแล้ว อาจจะต้องกินข้าวแถวนี้แหละใช่ไหมตรงนั้นก็มีวัวด้วยนะคะ แล้วมีขึ้นกระเช้าต่อไปด้วยนะ แต่นี้เรามาแค่แบบแค่ชั้นเดียวอะ่ะ เนี่ยมีคนเราขึ้นไปอีกด้วย คือวันนี้อากาศไม่ค่อยดีอะ่ะ แล้วก็เลยแบบเขาก็เลยแบบว่า เอ้ยมาขึ้นมาตรงนี้แค่นี้พอละกันเลยไม่ต้องขึ้นไปข้างบน เราก็อยู่แถวนี้ อันนี้ก็ดูคนอื่นเขาขึ้นไปนะ มีดอกไม้สวยๆด้วย ก็ปีนี้ก็เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวภูเขานะคะ ก็เที่ยวอยู่แถวเนี้ยค่ะ ค่ะ ก็มารายงานให้ดูนะคะ ค่ะ แล้วมาดูคลิปต่อไปค่ะ เออข้างบนก็สวนกันนะเดี๋ยวขึ้นไปด้วยดี ค่ะก็จะเดินไปดูวัวกับเขาด้วยแล้วค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะขึ้นมาถ่ายรูปเฉยๆให้เขาเดินไปถึงวัวกันแล้ว ไปดูวัวสวิตกันหน่อยปะนี่นะต้องเดินไปเนี้ยเฮ้ยฝนจะตกอีกแล้วอ่ะก็เดินดูทุ่งเลี้ยงวัวนะคะ ตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวไปถึงแล้วจะโอ้ยต้องเดินกลับมาอีกนะเนี่ย จะเดินไหวไหมวะเดี๋ยวไปถึงแล้วถ่ายต่อแบตหมดเร็วมากเลย ก็เดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะคะอุ้ยฝนตกไม่ได้เอาร่มมันด้วยถึงแล้วจ้าบรรยากาศวัวเสียงระฆัง แบบว่าเนี่ยแหละค่ะ ของแท้ที่แท้ทรูเลยจ้ะวัวสวิตที่แท้ทรู <laughs> ระฆังนี่แหละ เสียงดังนะ
D'en taper une.
เฮ้ย ของแท้เลยนี่ นี่นะจ๊ะดูวัวกันกี่ตัวไม่รู้ ไม่ได้นับ
Escalader, là, tu vois, nous on est là. Maison de montagne.
On est venu sept chemin. Ah ouais, c'est la même. Il n'y a pas soleil.
Belle cette maison. Eh, rote pas pendant que je filme.
Maman, il a bu tout, Léo. Il a tout bu.
Il n'y a pas computer, c'est
Mais c'est plein automatique.
Ah ouais, bien. <laughs> C'est moi. Regarde, c'est moi.
Pourquoi tu vois encore qu'il y en a plus, hein?
Ah merde, la chute. Il y a la chute, Émile, viens voir, viens voir devant. Mets-toi devant, là. Regarde, on va chuter, là.
Arrête de dire des choses malédictions.
Oh.
Eh, c'est manège.
Attention, le manège commence.
Et voilà, quel côté? Oh my God.
Ouais.
Il arrive. On va.
Il arrive.
Oh.
S'il y a un autre train qui arrive, on est mort.
Tu vois, il était complet en bas. Celui qui est monté, il était complet, c'est pour ça on l'a vu descendre.
La chute va bientôt commencer. La chute va bientôt commencer. C'est bon, elle commence.
Ah, ça descend.
Accrochez-vous.
Ah, mais là, il faut s'asseoir.
Accroche-toi.
Hop.
Mets tes fesses en arrière.
Il freine tout seul.
Ça fait un peu le manège, hein. Ça fait un peu le manège. En fait, c'est que les câbles qui retiennent.
Ah, c'est quoi les câbles? Bah, s'il y en a, si les deux se décrochent, on est foutu.
Ouais, si ça craque, on finit dans les arbres.
Mais on a une chance d'être en vie.
Les sapins vont nous
Émile, ta gueule. Ah.
Ah. On arrive bientôt.
Oh. C'est bien, Léo? On refait encore.
Ok.
On peut aller tout seul.
Non. Non, non, il est trop petit.
On est allé à une de ces vitesses.
Tout seul, c'est 11 ans. Tu vois, il voulait pas venir, maintenant il adore.
Et au pire, on en racheter une.
Oh, c'est nul, ça sent mauvais, ça sent la bouse et tout ça, je veux pas venir.
นี่ Alors, ça va? Tu vas le faire?
Émile, ça va?
Il y a quoi d'autre à faire?
Tu veux pas vomir?
โอ้ยฝนตกอีก
Mais toi, tu peux prendre une petite mini pizza, Léo, ou des petits spaghettis bolognese.
Y a pas.
Il faut manger.
Bah oui.
Après, on va à la piscine. T'auras faim à la piscine.
Ouais.
Maintenant, tu manges ici.
นี่มีไอศครีมด้วยเดี๋ยวกินไอศครีมต่อ Mövenpick นี่คล้ายๆ Swensen's นะคะ น่ากินอยู่ อะไรดี เดี๋ยวค่อยเลือก เฮ้ยนี่มีครีมด้วย คาราเมลิต้าเลย
Déjà, il y a quoi?
Meringue Dream
Vous avez choisi?
เออ Meringue Dream
Ouais, on a choisi.
Ice coffee ก็ดี
Alors, pour les enfants, une mini pizza.
Oui.
Des mini spaghettis bolognese.
Ça marche.
ยังร้อนอยู่เลย
T'as pas tourné, faut tourner. Faut tourner les spaghettis. Faut les enrouler. Comme je t'ai appris.
ชีสต้องกินร้อนๆ